โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ทำให้ชีวิตเราเหมือนเกม ที่ต้องพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดเสมอ เกมนี้จะจำลองสถานการณ์ กรณีคนในครอบครัวเป็นโรคโควิด -19 ถ้าผ่านไปได้ คุณจะเป็นผู้ชนะ หากทอยลูกเต๋าตกที่เครื่องหมายอัศเจรี ต้องเปิดการ์ดพิเศษ หากเจอคนป่วยในบ้านที่มีอาการเหมือนโรคโควิด -19 ขั้นตอนที่ 1 อย่าตกใจ ติดต่อสอบถามบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทันที ขั้นตอนที่ 2 พาคนป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล โดยเลี่ยงการโดยสารด้วยรถสาธารณะ ขั้นตอนที่ 3 คนใกล้ชิดคนป่วยต้องกักตัว 14 วัน ในสถานที่ที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือจพต.กำหนด พร้อมสังเกตอาการตัวเอง หมายเหตุ ระหว่างกักตัว หมั่นใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และแยกของใช้ส่วนตัว ขั้นตอนที่ 4 ผู้อาศัยร่วมบ้านทุกคนต้องรายงานอาการแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือจพต.ทุกวัน หากมีอาการป่วย เช่น มีไข้สูง ไอ จมูกไม่ได้กลิ่น หายใจหอบเหนื่อย ควรแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อทันที ขั้นตอนที่ 5 ทำความสะอาดบริเวณที่ผู้ป่วยใช้งาน เช่น ห้องนอน โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ ลูกบิดประตู หรือสิ่งของที่คนในบ้านใช้งานร่วมกัน ตามคำแนะนำที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด ขั้นตอนที่ 6 แยกเสื้อผ้าและเครื่องนอนที่ผู้ป่วยใช้ ซักทำความสะอาดด้วยผงซักฟอก และนำไปตากแดด ขั้นตอนที่ 7 แยกขยะอันตราย เช่น กระดาษทิชชู่ หรือหน้ากากอนามัย ใส่ถุงสีแดงอย่างน้อย 2 ชั้น และใส่ขยะเว้นพื้นที่มัดปากถุงให้สนิท ขั้นตอนที่ 8 ผู้สัมผัสผู้ป่วยหากพ้นระยะ 14 วันแล้วยังไม่มีอาการ สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ และควรปฏิบัติตามมาตรการ DMHTT อย่างต่อเนื่อง DMHTT เป็นมาตรการที่กรมควบคุมโรคเน้นเป็นแนวปฏิบัติสำหรับประชาชน นั่นคือ D. Distancing เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตร M. Mask wearing สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย เมื่ออยู่ในที่สาธารณะ 100% H. Hand washing ล้างมือบ่อยๆ หลังหยิบจับสิ่งของต่างๆ T. Testing ตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจหาเชื้อหากเข้าเกณฑ์ และ P ไม่ลืมใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะเมื่อไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร สิ่งที่สำคัญคือไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ป้องกันตัวเองไว้ เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดีจากกองระบาดวิทยา กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข